สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนเรื่องการสอบถามข้อมูล การสอบถามข้อมูลโดยใช้ภาษา SQL ค่ะ ขั้นแรกเปิดไฟล์อำเภอ ในโฟลเดอร์กาญจนบุรีขึ้นมาค่ะ จากนั้นให้เราคลิกขวาที่ชั้นข้อมูล แล้วเลือก Property จากนั้นเลือก Definition Query กดที่ Query Builder จะมีหน้าต่าง Query Builder ขึ้นมานะคะ ใส่เงื่อนไขในช่อง Select from อำเภอ where ว่า name เท่ากับอำเภอทองผาภูมิ เสร็จแล้วให้กด Apply นะคะ โอเคแล้ว Apply ค่ะ จะขึ้นมาแบบนี้นะคะ หากต้องการค้นหามากกว่า1อำเภอให้เราใช้ตัวเชื่อมว่า or ในเงื่อนไขค่ะ มันก็จะปรากฏ2อำเภอขึ้นมาอย่างนี้นะคะ ต่อไปจะเป็นการสอบถามข้อมูลโดยใช้ Select by Attribute ค่ะ เปิดไฟล์ Country ในโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า World อยู่ใน Lab 11 นะคะ จากนั้น Open Attribute ขึ้นมา เปิดคำสั่ง Select by Attribute ขึ้นมานะคะ กดที่ Table Option เลือกคำสั่ง Select by Attribute ค่ะ ใส่เงื่อนไขสอบถามชื่อประเทศลงไปในช่อง Select from Country where ว่า Country Name เท่ากับ Thailand จากนั้นกด Apply Thailand แล้วกด Apply นะคะ คลิกที่คำสั่ง Show Select Record เพื่อโชว์งานที่เราทำค่ะ ก็จะปรากฏประเทศไทยขึ้นมานะคะ ใส่เงื่อนไขสูตรการหาจำนวนประชากรที่มากกว่า 100 ล้านคนลงไปในช่อง Select from Country Where ว่า Pop Country มากกว่า 100 ล้าน จากนั้นกด Apply ค่ะ ก็จะปรากฏประเทศขึ้นมาอย่างนี้นะคะ ใส่เงื่อนไขสูตรการหาประเทศที่ขึ้นต้นด้วย Z ตามด้วยเปอร์เซ็นต์ลงไปในช่อง Select from Country Where ว่า Country Name Like Z เปอร์เซ็นต์ ก็จะปรากฏประเทศขึ้นมานะคะ ส่วนเงื่อนไขการสูตรการหาประเทศที่ใช้สกุลเงินดอลลาร์ และติดกับทะเลลงไปในช่อง Select from Country Where ว่า Country เท่ากับดอลลาร์ and Landlocked เท่ากับ N จากนั้นกด Apply ค่ะ ก็จะปรากฏประเทศขึ้นมานะคะ ส่วนการใส่เงื่อนไขสูตรการหาประเทศที่อยู่ลำดับมากกว่า 239 และประเทศนี้ต้องไม่ขึ้นต้นด้วยตัว y ลงไปในช่อง Select from Country Where ว่า Fit มากกว่า 239 and not country name เท่ากับ y เปอร์เซ็นต์ จากนั้นกด Apply ค่ะ ถ้าเป็นอย่างนี้แสดงว่าโค้ดไม่ถูกต้องนะคะ ให้เราดูว่าผิดตรงไหนนะคะ ผิดตรงนี้นะคะ แก้ถูกแล้วกด Apply เลยค่ะ อันนี้คือข้อมูลที่ถูกต้องนะคะ ต่อไปจะเป็นการสอบถามข้อมูลโดยใช้ Select by Attribute ค่ะ เปิดข้อมูลอำเภอ พานวิลเลจจากโฟลเดอร์กาญจนบุรีขึ้นมาค่ะ เปิด Select by Location จากนั้นเลือก Select by Location อีกรอบค่ะ การกำหนดรูปแบบการเลือกข้อมูลนั้นจะมีทั้งหมด 4 รูปแบบ รูปแบบที่ 1 ก็คือ Select Future From จะแสดงตามเงื่อนไขในปัจจุบัน 2 ก็คือ And to the country select future in เป็นการเพิ่มข้อมูลปัจจุบันไปรวมกับก่อนหน้านี้ 3 ก็คือ Remove from the country select future in นำข้อมูลที่เป็นผลลัพธ์ที่เป็นปัจจุบันไปลบกับข้อมูลที่มีอยู่ 4 ก็คือ Select from the country select future in นำข้อมูลใหม่กับข้อมูลปัจจุบันมารวมกัน แล้วเลือกข้อมูลที่เหมือนกันเท่านั้น ทำการตั้งค่าตามภาพค่ะ เลือก Village แล้วกดโอเคค่ะ ก็จะปรากฏผลลัพธ์ขึ้นมาดังภาพนะคะ กลุ่มของพวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ